เฮ้ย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  ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ อย่าอย่าหรือว่านั่งก่อนไหน จกเลยพี่จกเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเราเอาเลยเลยเอาหัวมันอะ เออ ที่หางมันมีเบ็ดชินหลิวติดก่อน มีนะไม่ไม่มีนะไม่มีนะครับไม่มีชินหลิวติดหาง
เก็บเบ็ดแล้ว
โอ้เก็บเบ็ดแล้วมาเลยเฮ้ยหุยเก็บแต่หมดเจ้าเนี่ย สวัสดี อันนี้แหละที่เราคอย
รอคอย
วันนี้ที่รอคอย น้ำสาลีนาก็ได้แต่ น้ำสาลีนา โอ้ฝีมือพาเนตอีกแล้วครับวันนี้ครับท่านผู้ชม จัดอีกแล้วหนึ่งเต็ม เพื่อแม่ ละอ่อน ปลาตัวนี้เพื่อแม่ละอ่อนครับโอ้เรียบร้อยครับหนึ่งตัว ปลาตัวนี้เพื่อแม่ละอ่อนนะครับ แม่ละอ่อนคนไหนไม่รู้ครับไปติดตามใน YouTube ช่องหนุ่มสามหมอกนะครับ ไม่รู้เขาจะมาเฉลยวันไหนนะเดี๋ยวได้ละ หนึ่งแต้ม แต้มนี้ที่รอคอยโอ้ย อย่าบอกว่าเราจะเหมือนเราเป็นวันทั้งคืนนู่นนี่ เราจะเหมือน หนึ่งคืนกับหนึ่งวัน
แก้วครับแก้ว ปลาอุ๊บปลาอุ๊บ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้อร่อย
จะเนี่ยแน่อร่อยนะแกอร่อยว่ะแน่ ปีวุ้นอ่ะโอ้
อร่อยจังกี้ก่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมขณะนี้ก็กำลังจะ เดินทางปิกนะครับเดินทางกลับครับ ครับพันเด็ด เอาน้ำออกเรือครับ นี่ครับทีมงานที่มาอยู่ด้วยกัน เมื่อคืน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาหันน่ะอ๋อนี่ครับ นี่จำได้น้องต้อมนะครับน้องต้อมฉายาอย่างก็ ชโดหลุด น้องต้อมชโดหลุดนะครับ แล้วก็นี่ สวิต
สปิว
ครับสวิตเล็บตะไม่พันลบครับคนนี้สวิต ก็คนนี้ครับ เนี่ยกำลังโชว์ปลาครับโชว์ปลาโชว์ปลา
ปลาปลาปลาหน่อย
โอ้ครับ
ปลาใหญ่ในในเรือ
เดี๋ยวนี้มีปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่ด้วยนะพันเน็ตเป็นได้ เหมือนเดิมครับนี่ นี่ครับ ปลาใหญ่ครับ ไซส์น่าจะประมาณวันนั้นนะเนี่ย ไซส์น่าจะประมาณวันนั้น นี่ใครสนใจ อาหารนี่สั่งได้นะครับ อาหารครับเดี๋ยวเดี๋ยวพันเน็ตเอามาโชว์นะครับอาหารตัวนี้ไม่แพงครับ สามสิบก็หัว
สามสิบห้าบาท
อ๋ออย่างบอกห้าสิบบาท สามสิบห้าบาทครับสามสิบห้าบาทเป็นเพื่อนฝูงกันนี่แหละแล้วก็ทำดีมากเลย ก็อย่างเห็นในคลิปนะสองสามคลิปที่ถ่ายไป นี่ครับ K-1 ครับ K-1 K-1 เหยื่อสำหรับตกปลาแบบชิงหลิวและสปิว เหมาะกับปลานิลและปลาเกล็ดทุกชนิด วิธีใช้วิธีใช้ไม่ต้องบอกนะครับ วิธีใช้ก็ใช้ตกปลา จะไปอ่อยไก่ไก่ไม่กินหรอกเนี่ย ครับถ้าใครสนใจเนี่ยสั่งได้นะครับ มีเบอร์โทรด้วยเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้เลยเนี่ย ของใครนะเนี่ย นะ
คิดชิ่ง
K Fishing ผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาหรอกแต่ว่า ครับ แต่ว่ากินจริงๆนะครับเนี่ย มาวันนั้นก็ดึงสองตัวนี่ดึงตัวหนึ่ง กลิ่นหอมมากครับยังไงก็สนใจสั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อ นี่ครับ ตกปลาบ่อปลาสาได้หมดเลยครับ
ไอ้นี่เอาไว้เนี่ยไอ้เนี่ย
ถ้าไม่กินนี่ให้เอาตีนมาเหยียบหน้าได้ครับ
ไอ้พวก
ถ้าเอาไปตกแล้วปลาไม่กินเอาตีนมาเหยียบหน้าได้เลย รับประกันนะ เหยียบหน้าพี่สวิตนะครับไม่ใช่หน้าผม
ไอ้เนี่ย นี่เดี๋ยว
ครับอู้ไตเนอร์ตีนเหยียบหน้าได้ครับถ้าปลามากินนะนี่ K วัน ครับ ไม่ต้องใช้หัวหารไม่ต้องใช้อะไรเลย นี่ถุงเดียวสามสิบห้าบาท ตกได้เป็นอาทิตย์อะถุงเดียวเนี่ย นี่ครับผลงานพาเนต
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าคาโต้ ฮะใหญ่กว่าคาโต้
ครับ จะกลับนะครับก็ต้องเคลียร์ ขยะนะครับขยะ ที่เรามาใช้ครับเอามา เป็นเศษมาม่าเศษอะไรเนี่ยครับ จะไม่ให้เหลือเลย ครับ ทำความสะอาดมุ้งนะครับ
นี่ไอ้คนนี้เอาเข้าบ้านนู้นเลยนะ
จะไม่ให้มันสกปรกนะครับสกปรกเดี๋ยวก็อนุรักษ์เขาจะมาว่าให้นะครับ ถ้าสะอาดนี่เขาก็ไม่ว่าอะไร ครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณ พานเนตร มีพานเนตร แล้วก็ น้องต้อม แล้วก็ หนุ่มอุดมอะไร ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้หนุ่มอุดมอะไร หนุ่มอุดมอะไร แล้วก็ ไอ้สุวิทย์ครับ ครับจะจะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเนาะเพิ่นเจ็ดอย่างวะ ต้มหัวปลาให้เรากิน จะทานต้มบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูต้มหัวปลานะครับ ไม่รู้ใครจะเป็นเชฟนะ
ยูทูบเบอร์ไปหมันแดน
เนี่ย
เห็น
อืม เป็นพวกเราเฝ้าเบ็ดแต่คืน มันอยากคุยนะ ทำได้เราเฝ้าเบ็ดนี่หายหมดแล้วไม่ได้หรอกเนี่ยเจ้าเนี่ย ขณะไปห้องตายกินเบ็ดตายกินเบ็ดอืมอืมอืม หนูลูกมาดูอ่ะ ดีที่พาสองคนนะเนาะอันนี้ลำบากเนอะ
อุลลับอุนอนกัน เดินไปใกล้ดีอ่ะ ว่าพอเบสอะพอเนี่ยตีกินตีห้าไปแล้ว ใจกันเออเข้าไปรับถึงอ่ะ ผมรับเถอะ
ดูเนี่ยเรากินกับปลาน่ะ
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่บ้าน พี่สวิตนะครับ นี่ก็ปาเนกกำลังทำ ต้มปลานะครับ
ต้มหัวปลา
เออต้มหัวปลา ต้มหัวปลา นี่ หัวปลาที่พระเนตรแบ่งเมื่อตะกี้นะครับเพื่อจะมาต้มนะครับ มาต้ม
ดูยูทูบอีกแล้ว อันนี้
เอามาต้ม
อันนี้ไม่บางครับ
โอ้ไม่วาง
ได้กะปิไหนกะปิ ฮะ กะปิไหน
เดี๋ยวก็จะดูนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับวันนี้เมื่อกี้ผมเห็นพี่เขา ไปเอาใบอะไรมาไม่รู้เนี่ย
ฮะ
ใบจันทร์ก็อาจจะก่อน
ใบหม่อนใบหม่อน
อ๋อใบใบหม่อนครับ
อันนี้อันนี้น้ำครก
น้องโคกกินโคกเจ๊ก้า เดี๋ยวเราก็จะดูว่าพระเน็ตมีส่วนผสมอย่าง มันได้อย่างจะมาแม่พริกซองเนื้อ
มีที่ไหน รอบไปรอบหลังนี่จะเอาชิงวิวไปตัว
เชื่อผมแล้วยัง
อยู่ชิงวิวเกือบ
เบ็ดเบ็ดอาหารโยนทั้งคืนมากินนะได้ชิ้นเหลียวละสามตัวนะ นี่ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วท่านผู้ชมก็มีอะไรเนี่ย พระเนตใส่ใส่อะไรบ้างเนี่ย
สมุนไพร
สมุนไพร
มีขิงข่าตะไคร้
ขิงข่าตะไคร้หอมพริก
น้ำขิงมันมีมีตะไคร้ก็มา
ว่าตัว
เออ
นี่หัวปลา
หัวปลาครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับเนี่ย ต้องรอน้ำเดือดนะครับถ้าน้ำไม่เดือดมันจะคาว
เครื่องต้มยำอ่ะ เยอะพอแล้ว เออสงสัย ใส่หัวปลาไว้แล้ว
นี่เนาะ ใส่หัวปลาลงไป โอ้ล้นหม้อแล้วก็
เก้าหัวแล้ว
สมมติหรอกเนี่ย
หัวก็หาง มดมด เจี๊ย
นี่อะไรข้างในมัน
เครื่องในพุง กินได้หมดอ่ะ
แต่ว่าเป็นมันอ่ะ
โอ้
โอ้เต็มปกเลยอ่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดแหมนะล้นนะนี่
ไอ้นี่มาเล่น
เต็ม
ฮะไอ้เนี่ยเดี๋ยวซื้อสปิลมาเล่นสักคัน
ได้
นี่ครับท่านผู้ชมปัดโท
ซื้อสปิลมาเล่นคันนึง
มีล้นหม้อผมว่านะน้ำเดือดนี่
เปลี่ยน เปลี่ยนได้ ก็เปลี่ยนดูครับ
อันนี้มานั่งอะไรตรงนี้ครับ
โอ้ไหวแล้ว
เมื่อคืนหมดรับมานอนนะครับ ผมนี่ใจนอนใจนอนมันรับมันนอนผมก็มาเข้าใจเป็นอย่างกันโห
สิ่งที่รอคอยอะรอคอยมาทั้งคืนทั้งวัน
นี่นะสิ่งที่เราคอยอ่ะ
รอคอยจนผมไหว
เข้าเดือน
นี่สมุนไพรมี
โอ้กันมัน
มีอย่างบ้างเนี่ย
ก็
นี่คือยอดใบหม่อนครับ
ยอดใบหม่อนนะครับท่านผู้ชมนี่
เงียบจังเลย
อันนี้คือไม่ต้องใส่กัญชานะ
กลางวัน
มันเป็น
เห็นเขาว่าหวานกว่ากัญชาเนอะนี่นะ
โอเคเตรียม
น้ำหวานมาก
แกวันยังหมด ตั้งแต่เจ้ามาถึงห้าโมง
นี่ใบมะกรูด ขมิ้น ข่าครับ นี่ก็ต้นหอมผักชี
อีกสักคำนี่ คนนี่เหมือนใน รถถังรถถังเขาวิ่งขึ้นไปอ่ะ
มีเบิ้ลด้วยนะ
ไอ้ ไอ้นี่ดูกับไอ้นี่ดูนี่
ใส่หม้อได้หรอ
เหมือนกันละ
เออเปลี่ยนหม้อแล้ว ขึ้นล้น
ล้นล้น เต็มหม้อ
โอ้โห ล้นครับท่านผู้ชม
ล้นเต็มหม้อครับ กับเกลือ เกลือได้หรอมะนาว
ต้องใส่เกลืออีก จาง
ตักน้ำออกไปในหม้อนะครับ
เออ น้ำเยอะเกิน
ตักถ้วยใหญ่หน่อย
มอกขนาด
น้องคนนี้นะครับที่อยู่ทั้งคืนนะครับเมื่อคืน ใจรับใจนอนก็มารับมานอน ผมจนพอได้อยู่เป็นเจ้าหมูป่ะน่ะ ถ้ามีห้องนี้เบ็ดหายหมดแล้วป่าดึงเบ็ดไม่ใครไปดู นี่เฝ้าสองคนนะ
ตาย จักขึ้นมาเป็นปู
โอ้ดีใจขนาดน่ะกลิ้งกลิ้งโอ้จะได้ดึงแล้วแบบเป็นปู ปูนี่ก็ได้กับหูเนาะ
กะ ตกปลา อืมอืม
ทำเพื่ออะไร
ครับคนนี้เจ้าของบ้านนะครับ
ทำเพื่ออะไรเนาะ
ทำเพื่ออะไร
ปูกี่บิดอ่ะ อ๋อปลากินแล้วไปดึงขึ้นมา
โอ้ดึงอย่างแหงเลยนะ
ปู ปู ปูนี่ก็ไฟจะนี่นะ
กูกูกูมือตัวเริ่มละ
ตาดูปุ้นอยู่อ่ะเฮ้ยตามีไหนวะปูอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมมะนาวนะ
คนนะชิมดู หมูยอดเนาะ
นี่มัน
นี่ใส่รสดีเลย เนี่ยด้วย
อืม ชุดรถเนี่ย
เนี่ย
ครับ
มันเป็นน้ำตาลเจ้า
อืมชุดรถนะ มันซื้อซื้อซองใหญ่แล้วแบ่งกันที่เท่าลุง
สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับอร่อยที่สุดเลยนี่
น้ำตาล
ถ้าใส่มีตึกหมดล้ำเนาะ
แป๊บนะ
แป๊บ จบข่าวเลยนะแป๊บนี่นะ
ปูขึ้นมาเลย
เจอไปล้างก็มาต้มมันก็มาล้ำแล้วเนาะ
จางอะไร มันดิ จางเหรอ จางเกลืออะไร
จิ้มอ่ะเว้ย
ชิมดูชิมดู
จิ้มพอ
น้ำปลาเนี่ยนะ
น้ำตาลเนี่ยข้าวเออใส่เกลือ
โอ้
เจ้าของบ้านชิมหน่อย
ชิมดูหน่อย
ชิมดูนะจอนใหญ่เนาะ
จิ้มพอ ได้ป่ะ
อืม
ได้ไหม
จะชิมกูคุณคุณ เนี่ยนะ
เดี๋ยวว่าไอ้ส้มนี่โอเคเหรอ
ต้นได้แล้ว
จะปอกยังไงวะ
มันอุ่นเลยมันมันส้มอีถ้ามันเย็นลงเห็นว่าอันนี้ครับ ได้ป่ะ
เออ
ว้า ใส่หนักกว่านี้
เออ เดี๋ยวมันจะส้มขนาดนั้นนี่
สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดก่อน เจ้า เวลาเดี๋ยวนะ ผมรับมา
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้กระเพาะปลานะครับ กระเพาะปลาสดๆเลยเนี่ย อันนี้
ไปจองข้าวหลาม
ปลา
ไปจองข้าวหลาม ต้องมัดเลย